สบายดี มารีวิวรสชาติของอันน่ะสังขยามักฟัก ถึงว่าจิบ่น่าแซ่บแต่ว่ารสชาติกดไลค์แซ่บกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ การเฮ็ดสังขยามักฟักก็ก็บ่บ่ยากเนาะสำหรับข้าพเจ้าเฮ็ดเฮาก็มักฟักนี่ก็แม่นมักฟักที่ว่าเฮาปลูกเองบ่ได้บ่ได้แม่นซื้อมักฟักจากสวนแหละเฮาก็เลือกมักฟักหน่วยที่ว่าพอดีเหมาะมันสิเข้าหวดหรือว่าเข้าซึ้งหั่นเนาะแล้วเฮาก็มาปอกมะพร้าวขูดมะพร้าวคั้นเอาน้ำกะทิพอประมาณ <coughs> ประมาณถ้วยใหญ่หนึ่งเนาะเฮาก็มาเอานมข้นหวานใส่เอาน้ำตาลใส่แล้วก็บางคนมักให้มันอะนะให้มันตั้งโจโกพวกที่เพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นก็จะเอาเอางุ่นเอาหยังใส่เนาะเพื่อว่าให้มันแน่นให้มันตั้งเป็นน่าแซ่บเด้อันนี้พวกเราบ่มีพวกเราก็เอาแต่ไข่เป็ดใส่แล้วก็น้ำตาลแล้วก็น้ำนมแล้วก็แป้งข้าวเจ้านิดนึงใส่แล้วก็มาทอกใส่ในมะฟักที่ว่าเราเกี่ยมไว้หั่นแล้วเราก็ไปนึ่งประมาณชั่วโมงปลายพุ่นแหละเพื่อว่าให้มันสุกเด้ให้มักฟักสุกอืมข้าพเจ้าจะบ่มักหวานหลายจะเป็นมันๆแล้วก็ออกรสหวานนิดนึงแต่ว่ามักฟักนี่มันหวานอยู่แล้วเลยมักฟักนี่มันจะหวานกินนำกันเด้อพี่น้องอืมครับอยากหยังก็เฮ็ดกินเองเพราะว่าวัตถุดิบเราก็มีเนาะก็มีตามพื้นบ้านพื้นเมืองนี่แหละเป็นมันต้นสาลีเผือกมันมักฟักมักอึบ่อึด <laughs> บ่อึด ถ้าบ่มีก็ไปเอานำพี่น้องเนาะเพราะว่าสามารถขอกันได้ในแบ่งปันให้กันได้นี่อืมแซ่บอื้อหือเอาไปวัดกินนี่ถูกก็ว่าอืมบ่ได้กินดนแล้วแซ่บไม่ออกนะเพิ่นก็ดีใจได้กินกวนมักฟักได้กินมักสตรอเบอรี่เพิ่นก็ดีใจนะเอามีหยังเฮาก็แบ่งกินแบ่งทานเนาะพี่น้องเอ้ยกินแด่ทานแด่ย่านนำใส่ให้ไผเพิ่นว่าเฒ่าแก่โบราณเพิ่นสอนเฮาไว้เนาะกินข้าวกับก็ได้เฒ่าเฒ่าแก่ได้แล้วกินข้าวกับของหวาน มาเด้อกินนำกันเด้อ ขอบใจหลายผู้ที่เบิ่งที่ติดตาม โชคดี.